วันนี้นะคะมาเปลี่ยนสีผมกันดีกว่า เพราะว่าด้วยความที่ว่าเพิ่งตัดมา พอตัดผมมาปุ๊บมันก็อาจจะดูเหมือนนักเรียนนิดนึง ก็เลยจะมาเพิ่มประกายให้กับผมนะคะ เพราะว่าเป็นคนชอบผมสีแดง แล้วแบบว่าช่วงที่โควิดปิดไปก็ทำสีธรรมชาติใช่ไหมตอนนี้เรารู้สึกว่าเราปลอดภัยเราต้องกลับมาแฟชั่นนิดนึง เดี๋ยวรอดูกันนะคะ นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นสีออกแบบว่าแดงนิดนึง น้ำตาลนิดนึง ส้มนิดนึง มันแล้วแต่พื้นสีนะ ต้องบอกก่อนนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าอย่างใครที่ทำสีผมเข้มมาแบบหญิงเนี่ย มันก็จะออกมาเป็นโทนนี้ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่เคยฟอกมาแล้ว หรือว่ามีพื้นที่อ่อนกว่านี้ มันก็อาจจะสว่างกว่านี้นั่นเอง นี่เห็นไหมคะ ก็จะได้แบ๊วๆนิดนึง แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าสดใสมากขึ้นด้วยค่ะ